สวัสดีค่ะครูรุ้งค่ะ ตอนนี้หลายคนนะเพิ่งเข้ามาในเพจนะคะแล้วก็ถามเรื่องราวเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดกันมามากมายเลย วันนี้ครูรุ้งจะมาให้ความรู้สั้นๆนะคะ แล้วก็เรียกว่าสั้นแต่กระชับได้ใจความและเข้าใจนะคะว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ยมันคืออะไรกันแน่แล้วก็ทำงานยังไงนะคะโอเคกฎแรงดึงดูดเนี่ยนะถ้าจะให้อธิบายให้พวกเราเข้าใจก็เปรียบเทียบง่ายๆกับกฎแรงโน้มถ่วงกันเลยละกันนะคะกฎแรงโน้มถ่วงเนี่ยแน่นอนเราไม่เห็นรูปร่างหน้าตาหรอกว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงแสงสีเสียงเป็นยังไงนะกฎแรงโน้มถ่วงแต่เรารู้ว่ามันมีแน่ๆเลยกฎแรงโน้มถ่วงเนี่ยจากอะไรคะจากผลลัพธ์ของมันใช่ไหม สมมุตินะคะถ้าครูรุ้งเนี่ยนี่ครูรุ้งนั่งอยู่ในบ้านนะแล้วก็นี่เป็นสระว่ายน้ำข้างหลังนะคะ <laughs> แล้วถ้าอยู่ดีๆเนี่ยครูรุ้งเกิดกระโดดตุ้มลงไป พวกเราว่าครูเปียกน้ำไหมตกลงไปในบ่อน้ำไหมตกลงไปในสระน้ำไหม หรือว่าเนี่ยบ้านครูชั้น2เนี่ยสมมติครูอยู่ชั้นบนนะคะแล้วก็กระโดดเล่นๆลงมานะจากดาดฟ้าห้องนอนครูเนี่ยค่ะเนี่ยตรงระเบียงห้องนอนครูเลยกระโดดตุ๊บลงมา พวกเราว่าครูตกถึงพื้นแล้วเจ็บตัวไหมคะ <laughs> ตกถึงพื้นแน่นอนแล้วก็เจ็บตัวด้วยนะคะ เนี่ยคือผลลัพธ์ของการทำงานของกฎแรงโน้มถ่วงเราไม่เห็นหรอกแต่เรารู้ว่าถ้ากระโดดมาตกและเจ็บตัว กฎแรงดึงดูดนะคะก็เช็คเช่นเดียวกันเราไม่เห็นหรอกว่ารูปร่างหน้าตาเขาเนี่ยเป็นยังไงแต่เรารู้ว่ามันมีแน่จากผลลัพธ์ในชีวิตของเราค่ะ คุณเคยเป็นไหมอยู่ดีๆนะคะเฝ้าคิดถึงคนคนหนึ่งมากๆเลยนะคะ คิดถึงเขาวนเวียนไปมาอาจจะเป็นแฟนเก่าคุณก็ได้นะ หรือเพื่อนเก่าคุณใครก็ได้ไม่รู้ล่ะคุณวนเวียนคิดซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ยอยู่ดีๆนะคะผ่านไป3วัน4วัน5วัน เขาทักคุณมาใน inbox เขาทักคุณมาใน LINE หรือเขาโทรศัพท์มาหาคุณซะอย่างนั้นน่ะ คุณรู้ไหมเนี่ยคือการทำงานของกฎแรงดึงดูด หรือว่าคุณเกิดนึกอยากจะกินอะไรขึ้นมานะคะ อย่างครูรุ้งเนี่ยวันนี้อยากจะกินส้มตำสมมุตินะคะ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยครูคิดมาตลอดเลยตั้งแต่เช้าจดเย็นเลยนะคะอยากกินส้มตำส้มตำปูเผ็ดๆแซ่บๆด้วยนะคะอยู่ดีๆอยู่ดีๆเนี่ยพี่โรดกลับบ้านมาเอาส้มตำมาวางเฉยเลยบอกว่าซื้อมาฝาก อ่ะคุณนึกออกไหมหรือ <laughs> คุณเคยไหมคะเข้าไปในห้าง แล้วรู้สึกว่าอยากจอดใกล้ๆประตูห้างอ่ะขี้เกียจเดินไกลอ่ะทันทีที่คุณคิดคิดคิดอยู่เงี้ยเดี๋ยวเข้าห้างนะแม่ขอให้มีที่จอดรถใกล้ๆประตูทางเข้าตรงชั้น B1 เลยนะตอนขากลับจะได้ไม่ต้องวนรถหลายๆชั้นลงมารถติด แล้วอยู่ดีๆพอคุณขับรถเข้าห้างรับบัตรจอดรถ อยู่ดีๆนะคะลานจอดรถคนแน่นมากเลยเสาร์อาทิตย์อยู่ดีรถคันหนึ่งเลี้ยวออกไปซะอย่างนั้นอะตรงหน้าคุณเลยต่อหน้าต่อตาคุณเลยแบบที่คุณคิดไว้เลยชั้น B1 ตรงประตูทางเข้าห้างแล้วคุณก็ถอยรถเข้าไปจอดอย่างง่ายๆสบายๆคุณเคยพบหรือเคยเจอประสบการณ์แบบนี้ในชีวิตคุณบ้างไหมคะนั่นแหละมันคือผลลัพธ์ของการใช้กฎแรงดึงดูดไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามนะคะกฎแรงดึงดูดทำงานอย่างเที่ยงตรงแล้วก็แม่นยำเสมอมันคือกฎวิทยาศาสตร์ที่อธิบายได้ด้วยควอนตัมฟิสิกส์เอาละค่ะถ้าให้ครูพูดสั้นๆนะ <laughs> ครูรุ้งไม่ได้จบควอนตัมฟิสิกส์มานะคะแต่อธิบายสั้นๆว่า โลกใบนี้ทั้งโลกเราเลยเนี่ยทุกอย่างนะคะคือสนามแม่เหล็กหนึ่งเลยนะคือสนามแม่เหล็กและสองทุกอย่างในโลกใบนี้คือพลังงาน เราก็คือพลังงาน พลังงานการพูดพลังงานเสียงนะคะพลังลมพลังแสงแดดทุกอย่างในโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่คือพลังงานที่ครูวาดมือขึ้นลงแบบนี้ก็เกิดพลังงานขึ้นเหมือนกัน อะไรก็ตามที่คุณคิดนึกต้องการปรารถนาบ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆซ้ำๆนะคะมันจะเรียกว่ามันเป็นความเข้มข้นมันจะเกิดแรงสั่นสะเทือนแล้วส่งเป็นพลังงานบางอย่างออกไปจากตัวคุณนะคะแล้วสั่นสะเทือนออกไปดึงดูดสิ่งที่มีคลื่นความถี่คลื่นพลังงานแบบเดียวกันกับคุณแบบเดียวกับที่คุณคิดคล้ายๆกับที่คุณคิดเหมือนกับที่คุณคิดดึงดูด ให้เข้ามาเจอคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์โอกาสดีๆอะไรก็ตามนะคะที่มันอยู่ในขอบข่ายของคลื่นความคิดของคุณที่คุณส่งออกไปยังโลกใบนี้สิ่งนั้นจะถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณอย่างแม่นยำเที่ยงตรงกฎแรงดึงดูดทำงานกับทุกผู้ทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกอายุทุกการศึกษาอย่างไม่มีขอบเขตและไร้ขีดจำกัดนะคะเขาทำงานอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่คุณรู้หรือไม่รู้ตัวเท่านั้นเองกดติดดาวเพจนะกดติดดาวเพจนะคะแล้วก็กดรับการแจ้งเตือนนะคะกด get notification นะรับการแจ้งเตือนจากเพจนะคะหรือว่าในเวลาตอนที่คุณไลฟ์นะเราจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดอย่างเข้มข้นจากครูรุ้ง Love and Attraction Master ค่ะโอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะสวัสดีค่ะ